กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2566 ของจาวลัคนาราศีกรกฎครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม โดยประมาณครับ จาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระจันทร์นะครับ เป็นดาววาสนานะครับ เดือนนี้กะย้ายราศีอยู่หลายเตี้ยครับเราดูเป็นช่วงวันสำคัญสำคัญนะครับ วาสนาโดยรวมภาพรวมก็คือมีดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ดาวคุ้มภัยมากุมลัคนาอยู่นะครับ จะมีเรื่องดีๆหรือว่าเรื่องของโชคลาภหรือว่าความสำเร็จเป็นของคุณนะครับวาสนาโดยรวมถือว่าดีนั่นแหละครับ วันที่3ถึง4สิงหาคมนะครับช่วงนี้ดาววาสนามาอยู่ที่มรณะครับ มองเรื่องของการเดินทางไกลก็มีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับซึ่งก็ควรจะรักษากฎวินัยจราจรนะครับ ต้องบ่ประมาทจะได้ปลอดภัยนะครับ หรือว่าการเดินเท้าก็ต้องระมัดระวังพื้นลื่นพื้นไถลนะครับเรื่องของหน้าฝนนะครับ หรือว่ามีโอกาสเรื่องของสุขภาพร่างกายก็พยายามรักษาสุขภาพไว้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการดื่มน้ำกินน้ำก็ต้อง ดูแลสุขภาพร่างกายครับ เรื่องของน้ำสุราเมรัยก็ต้องควรเลี่ยงครับช่วงนี้ครับ วันที่24ถึง25ครับช่วงนี้ ดาววาสนาอ่อนกำลังอยู่ที่เรือนพุทธะครับใครที่มีลูกหรือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่หรือว่ามีคนอายุน้อยกว่าในครอบครัวต้องดูแลเอาใจใส่เขานะครับบางครั้งอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ หรือว่าอาจจะสร้างปัญหาให้กับเฮานะครับใครมีลูกอยู่ต้องดูแลให้ดีครับ วันที่26ถึง27นะครับ ดาววาสนาช่วงนี้อ่อนกำลังหำน้อยนะมาอยู่ที่เรือนอริครับบางท่านก็มีเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ หรือว่า มี เรื่องของการแข่งขันนะครับ เรื่องของการทำงานช่วงนี้ก็ต้องพยายามอู้คุยกันให้ดีนะครับ จะไปใจอารมณ์จะมีปัญหากันได้นะครับ ถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตโดยรวมในครอบครัวก็ต้องพยายามอู้คุยกันให้ดีนะครับ คนในครอบครัวครับ ส่วนวันที่เหลือถือว่าดาววาสนาปกติดีนะครับ วาสนาจะถือว่าโดดเด่นที่สุดในช่วงวันที่5ถึง11 สิงหาคมครับ เป็นช่วงที่ดาววาสนาของคุณเข้มแข็งครับ ใจเป็นวันดีๆ วันมงคลในการเนี่ยงานยากหรือว่างานสำคัญสำคัญถือว่าเนี่ยคุณยากได้นะครับเพราะวาสนาเข้มแข็งครับ วันที่5ถึง6นี่จะเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีครับ วันที่7ถึง8สิงหาคมช่วงนี้ดวง วาสนาโดดเด่นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ โดยเฉพาะงานที่ มีการแข่งขันสูงหรือว่าต้องการความก้าวหน้าพิเศษถือว่าญาได้ดีครับ เป็นวันสำคัญในการนัด อู้คุยโครงการใหญ่ๆหรือว่าการค้าขายนะครับ สามารถญาได้ดีครับ วันตี้ 9 ถึง 11 นะครับ ช่วงนี้ดาววาสนาถือว่าโดดเด่นเรื่องของโชคลาภนะครับ ความสุขสมหวัง หรือว่าถ้าเป๋นธุรกิจกิจงานก๋านใดนะ ช่วงนี้ก็เป๋นวันดีๆ เช่นเดียวกั๋นนะครับ สามารถใจ๊ในก๋านนัดวันสำคัญๆ กับลูกค้าได้ดีครับ ดวงก๋านงาน จาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนก๋านงานนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็มีก๋านย้ายราศีอยู่เตี้ยนะครับ ช่วงต้นคือช่วงวันตี้ 1 ถึง 17 สิงหาคมครับ ดาวเจ้าเรือนก๋านงานของคุณสถิตอยู่ตี้เรือนก๋านเงินนะครับ โอ้ ชัดเจนนะครับ เรื่องของก๋านทำมาหารายได้ ก๋านเยียะก๋านเยียะงาน ได้สตางค์มาแน่นอนครับ เป๋นเรื่องตี้ดีนะครับ สำหรับท่านใดตี้เป๋นเจ้าของกิจก๋านร้านค้านะครับ ก๋านงานทำมาค้าขาย เจรจาค้าคล่องครับ สตางค์เข้ามาเป๋นกลุ่มก้อนแน่นอนนะครับ ขายม่วนครับ โดยเฉพาะใผตี้อยากจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตั๋วใหม่ สินค้าตั๋วใหม่ เยียะได้เลยครับ ดาวพระอังคารเป๋นดาวเจ้าเรือนปุตตะตวยนะครับ เรื่องของสินค้าบริการท่านใดตี้ขายอยู่แล้ว อยากจะเพิ่มสินค้าตั๋วใหม่ บริการตั๋วใหม่ เพิ่มแล้วมันสร้างรายได้ สร้างเม็ดเงินสตางค์นักขึ้นครับ ใผตี้ทำงานเดิมโดยรวมเนี่ย เรื่องงานบริษัทองค์กร งานเดิมก็สร้างรายได้คุณดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ วันตี้ 18 สิงหาคมเป๋นต้นไปนะครับ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนก๋านงานของคุณย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ตี้เรือนสาชะ เป๋นตำแหน่งพิเศษ เปิ้นฮ้องว่าตำแหน่งมหาจักร ดาวเข้มแข็งตี้สุดในรอบปี๋แล้วนะครับ เรื่องของก๋านงานหน้าตี้ของจาวลัคนาราศีกรกฎ ถือว่าดีอย่างยิ่งครับ ท่านใดตี้ทำงานบริษัทองค์กร มีโอกาสสูงตี้สุดแล้วนะครับ ตี้จะได้รับก๋านพิจารณาพิเศษ ก๋านขึ้นเงินเดือนพิเศษ ก๋านเลื่อนตำแหน่ง โอกาสถือว่าเปิดแล้วนะครับ ดวงเปิด วาสนาเปิดแล้วครับ ความก้าวหน้าในก๋านทำงานถือว่าสูงจะนักครับ ใผทำมาค้าขายก็คือ ก็ยังคงก๊าขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับ รายได้ก๋านงานดี ก๋านค้าขายดี สตางค์นะครับ เป๋นกลุ่มก้อนครับ แล้วก็ลาภผลจากก๋านทำงานครับ เรื่องของโชคลาภตางด้านก๋านเงินแบบฟลุกๆ ถือว่ามีอยู่แล้วนะครับ วันตี้ 1 ถึง 27 ดาวพระศุกร์มาอยู่ตี้เรือนกดุมภะ ถือว่าโดดเด่นนะครับ เรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าลาภลอยสำหรับจาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ดีจะนักครับ มีโอกาสสูงตวยนะครับ เรื่องของลาภลอย เรื่องของโชคลาภ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตวยครับ ก๋านสังคมครับ ดาวพระพุธ ช่วงนี้ดาวพระพุธ ตำแหน่งพิเศษ เปิ้นฮ้องว่าตำแหน่งอุจจวิราชราชาโชค แล้วก็มหาจักรนะครับ อยู่ตี้เรือนก๋านเงินของคุณตวยนะครับ ต้องถือว่าวาสนาตางด้านก๋านงานกับก๋านเงินของจาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย สัมพันธ์กั๋นดีนะครับ โดดเด่นตี้สุดแล้วนะครับ ดาวก๋านสังคมเปื้อนร่วมงานจ้วยเหลือคุณดีครับ ใผทำมาค้าขายช่วงนี้ก็หมายถึงก๋านอู้ม่วนนะครับ เจรจาค้าคล่องครับ กลุ่มของลูกค้าประจ๋ำ ลูกค้าขาจรก็ยังสนับสนุนคุณดีนะครับ แล้วก็หลังจาก27สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนลาภะของคุณย้ายราศีมากุมลัคนาคุณตัวนะครับ มาอยู่ที่ ตำแหน่งพิเศษเป็นว่าราชาโชคคือมีโจกแบบพระราชาด้วยนะครับเรื่องของโชคลาภลาภลอย ถือว่าโดดเด่นครับวาสนาดีอยู่แล้วนะเรื่องของลาภลอยสำหรับเจ้าลัคนาราศีกรกฎด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังว่างงานกำลังหางานเนี่ยอยู่คุณจะมีโอกาสสูงจังนะครับ สูงที่สุดแล้วนะครับ จะมีงานให้เนี่ยมีช่องทางอาชีพให้เลือก และเป็นงานที่ดีและถูกใจคุณอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้6 บาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระอาทิตย์นะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ เดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่1เตี่ยครับ ช่วงต้นนะครับวันที่1ถึง17 สิงหาคมครับ เจ้าเรือนการเงินของคุณสถิตอยู่ที่เรือนวาสนาของคุณนะครับตำแหน่งพิเศษเป็นหอดวงมหาจักรโดดเด่นที่สุดแล้วนะดาวมีกำลังเข้มแข็งที่สุดในรอบปีครับ การเงินการหารายได้ของเจ้าลัคนาราศีกรกฎดีเป็นยิ่งนะครับ ดีจังนะครับ ใครทำมาค้าขายช่วงนี้ กล้าขายม่วนนะครับอิดน้อยแต่ได้สตังค์หนักครับได้สตังค์เป็นกลุ่มเป็นก้อนยิบจับสตังค์ก้อนกับช่วงนี้แล้วครับ ถือว่าการเงินดีจังนักเลยครับ ดีสุดใน 12 ราศีเลยนะครับ ต่อมาครับวันที่18 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินขุนย้ายราศีโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนการเงินนำกำนะครับเป็นหอเกษตราธิบดี การเงินก็ซ้ำดีอย่างต่อเนื่องนะครับทำมาค้าขายม่วนขนาดครับ ใครที่ทำงานบริษัทองค์กรโดยรวม การเงินปกติดีมีโอกาสได้พิเศษแน่นอนนะครับ บางครั้งเป็นงาน อาสาหรือว่างานเชิงรุกคุณลองหับมาเนี่ยดูครับ คุณจะเนี่ยได้ราบรื่น มีโอกาสสำเร็จแล้วก็ นอกจากความก้าวหน้าแล้วนะมันมีโอกาสได้ รายได้พิเศษหรือว่าของกำนันสินน้ำใจด้วยนะครับ หรือว่าดวงการเงินการหารายได้ของเจ้าลัคนาราศีกรกฎดีจังนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนของรายจ่ายสภาพคล่องครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์นะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรื่องการเงินถือว่าคุณบริหารจัดการได้ครับ รายจ่ายโดยรวมถือว่าเป็นรายจ่ายปกติครับบ่มีรายจ่ายนอกแผนแต่อย่างใดนะครับ การเงินรายได้ดีอยู่แล้วนะครับ วางแผนรายจ่ายเพิ่มครับคุณบริหารจัดการได้นะครับ แล้วก็ดาวพระพุธนะครับ ดาวจุลวินาศมาอยู่ที่เรื่องการเงินในช่วงวันที่4ถึง10แต่เป็นความหมายในทางที่ดีนะครับแปลว่ามีโอกาสรายได้พิเศษจากการช่วยเหลือคนหรือว่า แก้ไขปัญหากับคนหรือว่าหน่วยงานองค์กรแล้วคุณ มีเกณฑ์เรื่องของ งานเหมาหรือว่ารายได้พิเศษเข้ามาช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ การเงินการหารายได้ดีที่สุดแล้วนะครับใน 12 ราศีก็วางแผนให้ดีครับ มีโอกาสสตังค์เหลือกินเหลือเก็บวันหน้าก็เป็นทรัพย์สินได้ครับ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของรถยนต์หรือว่าเจ้าของที่ดินได้ตัวนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมครับ หากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 15 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระเสาร์นะ เป๋นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ กู้ครองคนฮักครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนมรณะนะครับ แต่เป๋นตำแหน่งเกษตราธิบดีเรือนตี้ 2 นะ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นดาวตี้หื้อคุณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมใผตี้มีครอบครัว มีแฟน มีคนฮักอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะเวลาบ่ใค่ตรงกั๋น หรือว่าบางท่านมีเหตุก๋ารณ์หื้อต้องเดินทางห่างไก๋กั๋นพ่อง เวลาบ่ตรงกั๋น เวลาบ่ใค่มีหื้อกั๋นเต้าใดนะครับ เพียงแต่มันซ้ำเยียะหื้อนะ เอาใจ๋ใส่กั๋นนักขึ้น ดูแลสารทุกข์สุขดิบกั๋นนักขึ้น แล้วก็มีดวงชะตาตี้ส่งเสริมนะครับ เรื่องของก๋านเก็บหอมรอมริบ ก๋านสร้างเนื้อสร้างตั๋วตวยกั๋นนะครับ เป๋นความฮักแบบผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็จ้วยเหลือกั๋นนั่นแหละครับ ส่วนผู้ตี้ยังโสดครับ ดูตี้ดาวพระศุกร์ แล้วก็ดาวแห่งฮักใหม่ประกอบครับ ดาวพระศุกร์ช่วงวันตี้ 1 ถึง 26 สิงหาคม ช่วงนี้อยู่เรื่องก๋านเงินนะครับ คุณจะมีเสน่ห์เช่นเดียวกั๋นนะครับ บางครั้งจะมีโอกาสได้เจอคนตี้ถูกใจ๋ตวยนะครับ มาอู้คุยกั๋น มีความคิดความเห็นค่อนข้างไปตวยกั๋นได้นะครับ เรื่องของก๋านเงินนั่นแหละครับ แล้วก็ดาวแห่งฮักใหม่ก็ยังสถิตร่วมกั๋นตวยนะครับ ก็ชัดเจนว่ามีเกณฑ์เรื่องของถูกอกถูกใจ๋กั๋น แล้วว่าอู้คุยกั๋นได้นะครับ ไปตวยกั๋นได้ แล้วก็ดาวพระศุกร์ย้ายแหมกำวันตี้ 27 สิงหาคมเป๋นต้นไปนะครับ สถิตกุมลัคนาเป๋นราชาโชคละ ความฮักก็ยังดีนะครับ ถ้ามีคนมาอู้คุยถูกใจ๋ช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ตี้จะความคิดความเห็นไปตวยกั๋นได้ หรือว่าก๋านใจ๊ชีวิตค่อนข้างเหมือนกั๋น แล้วก็มีคนแนะนำมาหื้อฮู้จักกั๋นตวยนะครับ ถือว่าดวงความฮักของจาวลัคนาราศีกรกฎดีอย่างยิ่งครับ ในเดือนสิงหาคมครับ หากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องก๋านเสริมดวงตางด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 10 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระเสาร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงโจคลาภ จาวลัคนาราศีกรกฎครับ คุณมีดาวพระอังคารนะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนปุตตะ เรื่องของโจคลาภตี้ได้จากตั๋วเก่าครับ ก๋านเสี่ยงโจคเสี่ยงดวง ในช่วง 1 ถึง 17 สิงหาคมครับ ดาวพระอังคารสถิตอยู่ตี้เรือนกดุมภะของคุณนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณ ก็คือเลขเกี่ยวกับจ๋ำนวนสตางค์ของคุณนะครับ เลขธนบัตร เลขแบงก์ หรือเลขใต้บัญชีเงินฝากของคุณ หรือเลข 1 ครับ ส่วนดาวตี้หื้อคุณตางด้านโจควาสนานะครับ วันตี้ 16 สิงหาคม ดาวเด่นดาวพระเสาร์หรือเลข 7 ดาวรองดาวมฤตยูหรือเลข 0 แล้วก็ดาวพระเกตุหรือเลข 9 ครับ โดยในเดือนสิงหาคมครับ หากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องก๋านเสริมดวงตางด้านโจคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 6 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ